การมีหุ้นส่วนที่ดีนะครับอาจจะทำให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันการมีหุ้นส่วนที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ธุรกิจคุณพังได้เหมือนกัน วันนี้ Creative Rich จะมาแนะนำวิธีการหาหุ้นส่วนยังไงให้ธุรกิจประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโยชิกัมพุดุลานวิโยและนี่คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินบนแห่งความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Creative Rich ของเรานะครับ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องของเกี่ยวกับ Mindset ของผู้ประกอบการและก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะครับ ลองมาดูกันว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหา partner เขาหาจากอะไรกันบ้างครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะหาจากความสัมพันธ์ของใกล้ๆตัวนะครับ อย่างเช่น เป็นเพื่อนเราเป็น สามีภรรยากัน หรืออาจจะเป็นสมาชิกเครือญาติกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็มันดีในช่วงเริ่มต้น เพราะว่าเราได้รู้จักบุคลิกลักษณะนิสัยแล้วนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจากการสำรวจในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทแล้วก็สตาร์ทอัพเนี่ย มันล้มเหลวนะครับจากการที่ partner เนี่ยมีความขัดแย้งกันเอง แล้วเขาก็ไปดูนะครับว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็น partner ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน สาเหตุมันเกิดมาจากว่าเขาเรียกว่าความทับซ้อนกันของ status นะครับเป็นสามีภรรยาด้วย เป็นหุ้นส่วนด้วย เป็นเพื่อนด้วย เป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับ บางทีคุยกันไม่รู้เรื่องคุยเรื่องธุรกิจแล้วก็ไปเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับ มันทำให้ธุรกิจพังได้ง่ายๆเลยนะครับ งั้นเราควรเลือก partner จากอะไรกันดีครับ จากการสำรวจของนิตยสาร Forbes นะครับเขาบอกว่ามันมีลักษณะร่วมกันนะครับของ partner ที่ทำให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จมีอะไรบ้าง วันนี้ผมรวบรวมไว้ ห้า ข้อนะครับ มาดูกัน ข้อหนึ่งนะครับก็คือต้องเป็น partner ที่คุณสามารถวางใจได้อย่างเต็มที่นะครับ คุณก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าอย่าเอาคนใกล้ตัวมาเป็น partner มาเป็นหุ้นส่วน แล้วเราจะไปหาความจริงใจได้จากที่ไหนใช่ไหมที่คนใกล้ตัวถูกไหมฮะวิธีง่ายๆต้องดูลักษณะนิสัยส่วนตัวของคนที่เราจะเอามาเป็นหุ้นส่วนนะครับ เช่นเขาเป็นคนที่ชอบพูดถึงคนอื่นลับหลังหรือเปล่า ชอบนินทาหรือเปล่า ชอบข่มคนอื่นไหมนะครับ ชอบขิง ชอบเอ่อเขาเรียกไงนะ ชอบแข่งขันนะครับ สิ่งพวกนี้อาจจะเขาเรียกว่าสร้าง culture ที่ไม่ค่อยดีที่เป็น toxic ให้กับอองค์กรของเราในอนาคตก็ได้ สิ่งเหล่านี้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาด้วย เวลาอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้ บางทีเพื่อนเนี่ยคบกันเป็นสิบปีก็โกงกันก็มีนะครับ เวลาอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องเขาเรียกว่า ต้องมี sense ด้วย sense ในการสกรีนคน ทางลัดในการที่คุณจะมี sense นี้มากๆนะครับ ก็คือคุณต้องเขาเรียกว่ามองพลาดเรื่อยๆแล้ว sense ของคุณเนี่ยก็จะแข็งแรงมากขึ้น แล้วคุณก็จะพลาดน้อยลงนั่นเองครับ ข้อสองก็คือหา partner นะครับ โดยดูจาก skill set หรือดูจากความสามารถที่จำเป็นสำหรับก่อร่างสร้างบริษัทในช่วงเริ่มต้น นะครับ สำหรับสตาร์ทอัพนี่ก็จะมีสูตรที่เรียกว่า สาม เอช นะครับ สาม เอช มีอะไรบ้าง มี Hustler นะครับหรือนักธุรกิจนะครับ Hipster หรือคนที่มีสายสาย art นะครับเป็นมี creativity เป็น marketing อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ hacker hacker ก็จะเป็นแบบโปรแกรมเมอร์นะครับ เป็น technical อะไรพวกนี้นะครับสามคนนี้ก็สามารถรวมตัวกันแล้วก็เปิดบริษัทได้แล้วนะครับหรือบางทีเราอาจจะดูจากการศึกษาก็ได้ว่าจบอะไรมานะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็ยากแล้วนะครับบางทีจบด้านหนึ่งก็มาทำอีกอย่างหนึ่ง work กว่าก็มีนะครับ เราอาจจะดูจากประสบการณ์ก็ได้นะครับว่าเขาผ่านงานอะไรกันมาบ้างนะครับตรงเนี้ยดูผิวเผินนะมันสนุกนะครับสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจว่าอ่าแกทำนี่ฉันทำนั่นนะครับแต่จริงๆมันก็เป็น part ที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เราเริ่มแบ่งหน้าที่เนี่ยมันคือการแบ่งบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบและรวมไปถึงผลประโยชน์ในอนาคตด้วยลองนึกดูนะครับคนนี้งานเยอะเลยงานยากด้วยนะครับแต่ว่าผลตอบแทนได้เฉลี่ยเท่ากันหารเท่ากันอย่างเงี้ย สุดท้ายก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะนั้นนั่งคุยกันให้เคลียร์ตั้งแต่แรกอย่าพูดประโยคที่บอกว่าฉันยังไงก็ได้นะครับหรือว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมีปัญหาแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เพราะว่ามันจะมีคนที่ทำงานหนักกว่าอีกคนนึงแน่นอนนะครับมันก็ต้องไปศึกษาเรื่องของวิธีการแบ่งว่าจะแบ่งเป็นหุ้นไหมหรือว่าคนนี้ได้เงินเดือนเยอะกว่าคนอื่นหรือว่าคนนี้ได้หุ้นเยอะกว่าคนอื่นนะครับก็ต้อง ไปลองไปตกลงคุยกันให้ดีๆนะฮะข้อสามนะครับผมว่าสำคัญที่สุดก็คือต้องหา partner ที่มี growth mindset นะครับมี personality ที่เป็นบวกนะครับหมายความว่ายังไงเราดูได้จากวิธีการที่เขามองปัญหานะครับสมมุติมีปัญหาเข้ามาเนี่ยเขามองปัญหานี้อย่างไรนะครับแล้วเขาหาทางออกจากปัญหานี้อย่างไรนะครับสิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะนำพาให้บริษัทเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้จาก mindset พวกนี้แหละครับข้อสี่ก็คือการหา partner คือเหมือนกับหาคนร่วมอุดมการณ์นะครับคนที่มีอุดมการณ์คล้ายกับเราหาคนเพื่อมาแชร์ vision นะครับว่าสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยเขาเห็นภาพเดียวกับเรา เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเขาเรียกไงนะบริษัทมันจะได้ขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันได้มีความชัดเจนมี culture ที่ดีนะครับ การที่เรามีความคิดอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันทำให้บริษัทเนี่ยไม่สับสนในทิศทางด้วยแน่นอนว่าบางทีเริ่มต้นเนี่ย เราอาจจะคิดอย่างหนึ่งได้นะครับแต่ว่าพอทำไปทำมาเนี่ยตลาดมันเปลี่ยนแล้วก็เราพอลอง test ปุ๊บผลลัพธ์มันไม่เหมือนอย่างที่พวกเราคิดนะครับอันนี้เราก็อาจจะมาคุยกันใหม่สามารถจะ pivot แล้วก็เปลี่ยน แนวทางหรือว่า vision ของธุรกิจได้นะครับตรงนี้นี่คือหน้าที่ของ partner คือเรียกว่าเห็นต่างได้เพื่อให้ขับเคลื่อนให้ธุรกิจเราไปข้างหน้าต่อไปนั่นเองนะครับ ข้อห้าก็คือหา partner ที่พร้อมจะแชร์ความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลวไปพร้อมกับเรานะครับ หมายความว่าวันที่เป็นวันดีๆนะครับ คนนี้ได้ขึ้นเวทีคนนี้ไปรับรางวัลก็ยินดีกับทีมยินดีกับทุกคนยินดีกับบริษัทนะครับ แล้วก็ถึงแม้บางทีเขาอาจจะเป็น back-end เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแต่ว่าเขาพร้อมจะยินดีกับทุกความสำเร็จในบริษัทนะครับเช่นเดียวกันวันที่บริษัทอาจจะพลาดล้มเหลวหุ้นตกหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าไงอยู่กันถึงวันสุดท้ายนะครับถ้าคนที่คิดแบบนี้ได้เนี่ยคุณรีบเลือกเขาเลยนะครับคนนี้เป็นคนที่พร้อมจะร่วมหัวจมท้ายไปกับธุรกิจคุณแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ